สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับซันนะครับ วันนี้ซันจะมารีวิวการไปฉีดวัคซีน Moderna เข็มที่ 3 ของซันแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ซันฉีดซิโนฟาร์มไปแล้ว 2 เข็ม ก็ไปฉีดมากับป๊าม้าแล้วก็เจ้ ซันไปฉีดมาวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ อันนี้ก็คือวันพฤหัสน่าจะผ่านมาแล้วประมาณ 3 วัน ก็ไปฉีดมาตอน 4 โมงเย็นนะครับผมของวันจันทร์ ได้คิว 4 โมง แต่ว่ากว่าจะได้ฉีดก็ประมาณ 4 โมง 20 4 โมง 30 นะครับ ก็คือ รอพักหนึ่งแล้วก็ทำเอกสารอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ไปฉีดเป็นของเกษมราษฎร์นะครับ จองไว้กับเกษมราษฎร์ ก็ไปฉีด เสร็จแล้วก็มีการให้นั่งพัก อาการดูอาการ 30 นาที ตอนที่พักดูอาการซันกับป๊าป๊าม้าเนี่ยก็ไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ ก็ พอพักเสร็จก็กลับมาแล้วก็ไปกินข้าวกัน พอไปกินข้าวเสร็จกลับมาก็ ไม่มีอาการ รอ ผ่านไปประมาณ ไปฉีด 4 โมงกว่า ผ่านมาประมาณ 5-6 ชั่วโมง ก่อนจะนอนก็ดูก็ยังไม่มีอาการก็เลยไม่ได้กินยาอะไรนะครับผม พอนอนเสร็จตื่นเช้ามา วันอังคารวันรุ่งขึ้นนะครับ ก็ยังไม่มีอาการ แล้วก็กินข้าวเช้า พอกินข้าวเช้าหลังกินข้าวเช้าเริ่มรู้ตัวเองแล้วว่าแบบ มันรู้สึก เหมือนมีไข้แล้วก็ตัวร้อนไม่อยากทำอะไรครับ อยากนอนอะไรเงี้ย ก็เลยแบบกินหายาพารากินเข้าไปเม็ดนึงก่อนนะครับ จริงๆโรงพยาบาลเนี่ยตอนไปฉีดเขาก็ให้ยาพารามาแล้ว 4 เม็ดครับ แต่ว่าก็ไม่ได้กินเพราะว่าวันแรกเราก็ยังคิดอยู่ เอ้ยตัวเราไม่มีอาการอะไรตอนฉีดก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไร รู้สึกแค่แบบ เมื่อยๆมือเหมือนตอนที่เราฉีด ซิโนฟาร์มก็คล้ายๆกันอะไรเงี้ย เพื่อนก็มีถามมาเยอะว่าเฮ้ยมีอาการอะไรไหมหลังฉีดอะไรเงี้ยซันก็บอกนะว่าไม่มีอาการอะไรเลยแบบเจ็บแขนเห็นมีคนบอกว่าเจ็บมากอะไรเงี้ยซันก็ไม่ได้เจ็บเลยนะครับ แล้วซันก็พอเช้ามาเนี่ยก็ เช้าวันอังคารนะครับก็คืออีกวันหนึ่งเนี่ยก็ถามป๊าม้าว่ามีอาการอะไรไหมป๊าม้าก็บอกว่าป๊าม้าก็ไม่มีอาการอะไรเลยครับผม พอกลางวันวันอังคารก็คือวันถัดมาเนี่ยซันเริ่มแบบไข้ขึ้นแล้วรู้สึกว่ามันแบบไม่อยากทำอะไรเลยครับก็กินยาเสร็จแล้วก็ไปนอน นอนเสร็จแล้วก็มี ตอน4ประมาณ 4-5 โมงก็ขับรถออกไปซื้อข้าว ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินนะครับไปกับเจ้อะไรเงี้ยก็เริ่มแบบอาการไม่ค่อยรู้สึกว่าร้อนตัวอะไรเงี้ยมากพอกลับมาเสร็จก็กินยาแล้วก็ กินยาพาราอีกเม็ดนึงครับแล้วก็นอนเลยแล้วก็ เหมือนเตรียมยาอีกเม็ดนึงแล้วรู้สึกว่าตัวมันร้อนอะไรเงี้ยร้อนแบบว่ารู้สึกว่าข้างในมันร้อนมากนะครับผม แล้วพอประมาณ เที่ยงคืนก็ยังเหมือนรู้สึกว่าตัวมันรุมๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็กินยาไปอีกเม็ดหนึ่งพาราก็ ซันกินไปทั้งหมด3เม็ดนะครับ พอเช้าวันพุธเนี่ยก็เริ่มแบบ มันก็ยังรู้สึกแบบมึนๆนิดนึงนะครับแต่ว่าก็รู้สึกดีขึ้นละเหมือนแบบไม่มีไข้อะไรเงี้ยก็ออกมาทำงาน แต่ว่าถามอาการของป๊าม้าเนี่ยคือเหมือนเขาก็จะเหมือนแบบเหมือนรู้สึกร้อนเหมือน ร้อนๆหนาวๆตัวนิดหน่อยแต่คือก็ไม่มีอาการอะไรอย่างอื่นแล้วก็ถามว่า ปวดแขนมากไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าแบบ ปวดแขนไม่มากแล้วพอวันอังคารเนี่ย เจ้ก็ไปฉีด คือฉีดกันคนละวันกับพี่สาวนะครับผมก็ไปฉีด เจ้ไปฉีด ก็เหมือนอาการนี่คือเหมือนซันมากเลยครับก็คือฉีดมาก็รู้แต่ของเจ้ฉีดเสร็จแล้วก็ เจ็บแขนเลยนะครับ ปวดเจ้บอกว่ายกแขนไม่ขึ้นเลยพอหลังจากฉีดเสร็จ แล้วก็พอกลับมาเนี่ยก็เจ้ก็เหมือนว่าจะมีไข้ขึ้น แล้วแต่ว่าพอเราเหมือนไปฉีดมาเรารู้อาการเราก็บอกว่า ถ้าเริ่มรู้ว่ามีไข้ขึ้นอะไรเงี้ยให้กินยาพาราไปเลยมันจะได้แบบว่าไม่เป็นเยอะอะไรเงี้ยครับผม แล้วพออีกวันหนึ่งเจ้ก็ไข้ขึ้นก็นอนเหมือนอาการจะเหมือนกันเลยคือวันที่2เนี่ยเหมือนมีไข้อะไรเงี้ยครับผม อันนี้ก็คือเล่าประสบการณ์ ที่ไปฉีดวัคซีนมานะครับ แล้วก็พอ อันเนี้ยเป็นวันที่3ก็เหมือนปกติแล้วครับแต่ว่าแขนก็ยังแบบ เหมือนถ้าแตะโดนจุดตรงนั้นอะก็ยังแบบมีอาการนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้มีอาการอะไรมากแล้วก็ใช้ชีวิตปกติแล้วครับผม พอ ถามเพื่อนจริงๆเพื่อนก็มีไปฉีดมาแล้วหลายคนนะครับบางคนก็แค่เจ็บแขนเพื่อนบอกว่า เพื่อนผู้ชายนะครับผมก็แบบมีเจ็บแขน เหมือนว่าเจ็บแขนมากอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่มีไข้ แล้วก็มีถามเพื่อนผู้หญิงครับที่แบบไปฉีดมาอะไรเงี้ยเขาก็เจ็บแขนส่วนใหญ่จะมีอาการเจ็บแขนกันนะครับก็มาแบ่งปันว่ามีอาการอะไรไหมเพราะว่า ก่อนที่ซันจะไปเนี่ยก็กลัวไม่อยากไปฉีดเหมือนกันเพราะว่าเห็นข่าวอะไรเงี้ยว่ามันดูแบบน่ากลัวอะไรเงี้ยครับผมก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าแบบ ผลมันจะแต่ละคนมันจะเป็นยังไงแต่ว่าก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันครับขอบคุณครับที่ดูคลิปนี้จนจบ บ๊ายบาย